คำถามปัญหาชีวิตนะครับ หัวข้อ topic วันนี้ลาออกจากงานประจำนะครับ มาทำสิ่งที่รัก แต่ก็ยังไม่มีรายได้นะครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้หมดไฟหมดพลังทำยังไงดีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาชีวิตปัญหาข้อทุกข์ใจอะไรก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอและถ้าเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้ไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะนี่คือความคิดเห็นของ ADMIN เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะ มาที่ topic นะครับ บางคนตัดสินใจนะครับลาออกจากงานประจำนะครับมนุษย์เงินเดือนนะครับเพื่อออกมาทำสิ่งที่รักซึ่งผมเห็นหลายคนเลยนะครับหลายคนออกมาทำแบบนี้นะครับทั้งที่มี ไม่ว่าจะงานอะไรอ่ะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะกลับมาทำยูทูบเบอร์มา ท่องเที่ยวถ่ายคลิปนะก็คือยูทูบเบอร์แหละนะครับหรืองานอื่นๆนะครับที่เขา คิดว่า มันโอเค นะมันอยากทำมากกว่างานประจำนะครับซึ่ง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับและเมื่อออกมาแล้วนะครับ บางคนเจอปัญหาตรงที่ ไอตอนนะครับยังไม่ออกมานะครับไอตอนยังไม่ออกมาแต่คิดว่าอยากจะทำไอสิ่งเนี้ยนะแต่สิ่งเนี้ยเอง มันยังไม่สามารถสร้างรายได้นะครับให้กับเราสร้างรายได้เลี้ยงชีพให้กับเราได้นะครับแต่ มีความคิดที่ว่าอยากจะออกมานะครับทำมันอย่างเต็มที่เต็มตัวอยากจะลองมัน นะครับว่าทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับก็เลยตัดสินใจออกมาโดยที่ไม่มีอาจจะไม่มีเงินฉุกเฉินหรือบางคนมีเงินฉุกเฉินแต่มีเงินฉุกเฉินที่ไม่ได้เยอะมากพอแล้วก็ไม่ได้มีรายได้ทางอื่นด้วยนะครับกับมุ่งมั่นเต็มที่นะครับทุ่มสุดตัวกับ เดิมพันสุดตัวกับสิ่งนี้อะไรแบบเนี้ย นะครับพอออกมาจริงๆมาทำจริงๆปรากฏว่าพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยแรกๆมันก็มีไฟอะนะไฟมันลุกโชนเลย นะครับทำ แบบสม่ำเสมอพอเริ่ม เข้าเดือนที่3มันจะมาเริ่ม มอดไฟที่มันลุกโชนมันจะเริ่ม รีลงรีลงรีลงจนพอเดือนที่3คุณบางคนนะไม่ใช่ทุกคนบางคนอาจจะรู้สึกว่า หมดไฟ หมดพลังเหมือนกับ ไม่มีพลังและรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่อยากทำงานและ เพราะอะไรเพราะเวลาลาออกมาแล้วมันไม่มีรายได้เสริมทางอื่นแล้วเรามุ่งมั่นกับสิ่งที่มันยังไม่สร้างรายได้ นะครับแม้ช่วงแรกมันจะมีไฟนะแต่พอมันไม่สามารถสร้างรายได้ได้ในขณะที่ เวลาเราอยู่ทุกๆวันมันมีค่าใช้จ่ายตามมาเป็นพวนเลยไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่บางคนมีหนี้ด้วยนะบางคนไม่มีหนี้ดีไปอย่างอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ดี นะครับบางคนไม่มีหนี้สินไม่มีภาระอะไรมากนะครับน้ำไฟอาจจะไม่ต้องจ่ายนะครับนี่ยิ่งดีแสดงว่าภาระน้อยมากแต่บางคนมันมีหนี้มีสินด้วยนะครับ มันก็เริ่ม จะ ถูก หนี้สินนะครับลุม กระชากคุณละ นะครับลุมกระชากคุณเพราะว่าหนี้สินมันไม่ได้ มาหยุดงานเหมือนเรานะหนี้สินมันไม่ได้บอกเฮ้ยอ้าว ไม่มีงานทำเหรองั้นเดี๋ยวฟรีซหนี้ให้หยุดหนี้ให้ไม่มีนะ หนี้มันก็ต้องทวงคุณไปตลอดหรือค่ากินค่าอยู่ก็ตาม เงินมันจะล่อยหลอนะครับเวลาคุณกินไปทุกวันทุกวันในขณะที่รายรับมันไม่มารายจ่ายมันมีออกตลอดทุกๆวัน พอเงินเริ่มล่อยหลอเนี่ยประกอบกับพอทำไปแล้วมันยังไม่สำเร็จเนี่ย ไฟมันจะหมดพลังมันจะหมดเป็นธรรมดา เลยนะครับซึ่งมี ในทุกๆคนแล้วก็มีในทุกๆจังหวะชีวิตและทุกๆสิ่ง คนที่ทำงานประจำก็มีหมดไฟหมดพลังแต่ มันจะต่างกันตรงนี้คนที่ทำงานประจำอ่ะแม้จะหมดไฟหมดพลัง แต่เขายังมีเงินอยู่ด้วยความที่ทำงานอยู่ไงมันก็ต้องมีเงินพอสิ้นเดือนน่ะต่อให้หมดไฟหมดพลังสิ้นเดือนมันมีเงินเข้ามา แต่ขณะที่ถ้าเราทำในสิ่งที่มันยังไม่มีรายได้ สิ้นเดือนเข้ามาอ้าวเงินก็ไม่มี นะพลังก็หมดเงินก็ไม่มีไม่มีอะไรช่วยต่อเติม มันก็จะรู้สึกสิ้นหวังได้นะครับมันก็รู้สึกสิ้นหวังได้ ถามว่าทำอย่างไรล่ะนะครับเมื่อสิ้นหวัง ก็ กลับ มาที่แนวคิดเดิมก่อนออกมา คุณตั้งปณิธานจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากทำทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบ และตั้งใจจะเต็มที่กับมันจงเอาปณิธาน ตั้งต้นนั้นแหละกลับมาให้ได้ และทำมันเหมือนมันเป็นงานประจำ ในเมื่อคุณตั้งใจจะทำมันอย่างเต็มที่จงมองมันเป็นงานประจำอย่ามองมันเป็นงานอดิเรกอย่ามองมันว่า เป็นงานแค่ที่รักอย่างเดียวแต่มันต้องเป็นงานที่ คุณต้องทำมันประจำและทำเงินมันได้ บางคนหมดพลังไม่ทำแล้ว ไม่เอาดีกว่าพักก่อนโอ้ยเหนื่อย และเดี๋ยวพอหาย ค่อยกลับมาทำคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าคิดแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะถ้าคุณตั้งใจ จะ ทำมันเพื่อให้มันกลายเป็นสิ่งที่สร้างรายได้หล่อเลี้ยงเราได้แล้วเนี่ยอย่าไปคิด ว่า ทำ มันในตอนที่อยากทำ อย่าไปอาร์ตอะไรขนาดนั้นนะ คือ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ แม้นะตอนนี้มันไม่มีรายได้และคุณทุ่มสุดตัวที่จะมาทำกับมันคุณก็ต้องทุ่มสุดตัวจริงๆอย่างที่คุณตั้งใจไว้ นะครับโดยเซตมันเลยว่า ให้มองมันเหมือนงานประจำที่ต้องลุกขึ้นมาทำทุกวัน ลุกขึ้นมาทำ นะครับทุกช่วงเวลา และทำมันให้เต็มที่ลองเปรียบง่ายๆงานประจำเนี่ย มันมีเวลาเข้าเวลาออกของงานเข้า8โมงเลิก5โมงเข้า9โมงเลิก6โมง พัก1ชั่วโมง และคุณก็ต้องอยู่ กับลูปเนี้ยนะครับในทุกๆวันหรือใน7วันเนี่ย5วันอยู่ในลูปนี้เสาร์อาทิตย์พักผ่อนหรือบางคน6วัน นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในลูปนี้แหละแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของเขา ใช้หลักการเหมือนกับงานประจำ คุณก็ต้องอยู่ในลูปของ งาน ที่คุณจะทำเนี่ยแหละให้มันเป็น งานที่สร้างรายได้คุณก็ต้อง มองมันเป็นเหมือนงานประจำแค่มันเป็นงานที่คุณตั้งใจอยากจะทำมันจริงๆและรักกับมันในเมื่อปากบอกว่ารักงานนี้ ก็ต้องทำมันโดยที่แม้หมดไฟ หมดพลังก็ต้องทำเอาง่ายๆงานประจำอ่ะ คุณลองคิดดูคุณหมดไฟกับงานประจำแต่คุณไม่ทำมันได้ไหมไม่ได้นะเขาไล่คุณออกทันทีนะถ้าคุณไม่ทำมันนะ คุณก็ต้องจำใจหรือทนทำมัน ก็ต้องทำแบบนั้นแหละเหมือนกับทำงานประจำแม้จะหมดไฟหมดพลัง ก็ต้องทำมันสม่ำเสมอ อย่าเกียจค้านเด็ดขาดอย่า ปริปากบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรออารมณ์ดีค่อยกลับมาทำ ห้ามทำแบบนั้น นะห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะบางคนบอกทำได้ที่ไหนทำได้ยังไง มาทำได้จริงเหรอผมบอกเลยผมทำได้ และผมทำมันเสมอนะ คลิปวิดีโอถ้าใครมาดูคลิปวิดีโอช่องผมเนี่ยคลิปวิดีโอผมเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมอัพประมาณ 4-5 คลิป นะครับต่อวัน ทำมันสม่ำเสมอทำมันทุกๆวัน ทำมันเหมือนกับเป็นงานประจำแม้ผมจะมีงานประจำคือผมไม่ได้ทำ YouTube เป็นหลักนะ YouTube เนี่ยมันแค่ทำเพราะอยากทำแค่นั้นเองนะครับแต่ผมทำมันเป็นเหมือนงานประจำ นะครับที่ต้องทำทุกๆวันนั่นแหละอัพคลิป ทุกๆวันแล้วไม่ใช่แค่วันละคลิปทำแม่งไปเลย 4-5 คลิปอยากทำและสม่ำเสมอด้วย ต้องทำแบบนี้จริงๆนะ มันถึงจะอยู่รอด นะครับ มันจะแสดงผลลัพธ์ของการทำอย่างสม่ำเสมอออกมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแน่นอน แต่จงเชื่อมั่นในเมื่อคุณตัดสินใจทุ่มสุดหน้าตักกับบางสิ่งบางอย่างแล้ว ก็ต้องทำมันให้ดีที่สุด นะครับ อย่าเกียจค้านเด็ดขาดทำมันให้มันเหมือนเป็นงานประจำนั่นแหละ นะครับ ให้มันเป็นเหมือนเป็นงานประจำแค่มันเป็นงานประจำที่คุณทำและคุณรักที่จะทำมันเพราะคุณถึงขนาดเฉือน นะครับทุบหม้อข้าวเดิมเพื่อออกมา ทำงานนี้โดยเฉพาะก็แสดงว่าคุณก็ต้องรักมันมากในระดับหนึ่ง แต่จะรักแค่ปากไม่ได้มันต้องทำด้วย ลงมือทำขยันขันแข็ง และไปให้สุด นะไปให้สุดทาง ถ้าสุดทางเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว ในระหว่างนั้นคุณก็ประเมินด้วยว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะมันเกิดผลลัพธ์แบบไหนอย่างเช่นถ้าใครทำ YouTube ก็ต้องดูอัลกอริทึมใช่ไหมว่าตอนนี้ทำแล้วมันอัพคลิปยอดวิวเป็นยังไงบ้างแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ไม่ใช่ทำแบบเดิม แบบเดิมซ้ำๆแล้วคนก็ไม่เข้ามาดูก็ต้องทำแบบเดิมอยู่งั้นแหละ บางทีมันอาจจะคอนเทนต์ไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคแต่ต้องทำให้มันสม่ำเสมอแค่นั้นเอง นะทำสิ่งใดสม่ำเสมอแล้วพัฒนาไปค่อยๆต่อยอด ไม่อย่าอ้างในเรื่องของ อย่าอ้างในเรื่องของความไม่พร้อมนะ ผมเวลาทำคลิปวิดีโอเนี่ยคลิปวิดีโอผมมันเรียบง่ายมากเลยแล้วก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะเลย แต่ผมทำเพราะว่าผมอยากทำไงแล้วก็ผมก็พากมันมาแล้ววิดีโอแต่ละวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นว่าบางอย่างมันเป็นเฉพาะทางจริงๆนะมันไม่ได้แบบ พูดเรื่อยเปื่อยอะไรมันเป็นเฉพาะทางมันก็มีบางคนที่มาดูบางคนไม่ชอบ ก็ไม่ได้ไป อะไรนะครับก็ทำเพราะอยากในเมื่อตั้งใจจะทำแล้วอยากจะทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็ลองดู นะเป็นกำลังใจให้ ในเมื่อทุบหม้อข้าวแล้ว นะแล้วมาทำแล้วเนี่ยก็ขอให้ ทำมันให้เต็มที่ที่สุดเลยนะครับคำว่าเต็มที่เนี่ยมันจะออกมาที่ผลลัพธ์ของมันเองนะ ถ้าปากบอกว่าเต็มที่แต่คุณวันนี้คุณยังแบบ ขี้เกียจก็ทำทำบ้างไม่ทำบ้างแบบนั้นไม่เรียกว่าเต็มที่นะไอ้ทำบ้างไม่ทำบ้างทำบ้างหยุดบ้าง อาร์ตเกิน อาร์ตเกินก็จะไม่มีกินนะต้องเตือนไว้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะ อาร์ตกับการมีวินัยเนี่ยมันเข้ากันได้นะจริงๆเนี่ยต่อให้คุณอาร์ต ก็จริงมีสุนทรีก็จริงแต่ถ้า คุณทำมันเป็นสม่ำเสมอมีวินัยเนี่ยมันก็ทำได้มันปรับได้ไง นะถ้าไปรอ คือเข้าใจอะว่าบางงานมันต้อง คิดใช่ไหมมันก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสม แต่ถามจริงว่าเวลาที่เหมาะสมมันเวลาไหนล่ะ นะคือ ถ้าสมมติ เดือนหนึ่งแม่งไม่มีเวลาที่เหมาะสมเลยอ่ะก็ไม่ต้องทำเลยหรือไงแบบนั้นมันก็อาจจะเกินสุดโต่งเกินไป นะเกินไปหน่อยก็อาจจะต้องกลับมาลองพิจารณาปรับเปลี่ยน วิธีการนะครับทำงานใหม่นะครับแต่ผมมองว่าให้มันมองว่าไอ้สิ่งที่เรา ฟรีแลนซ์ที่เราทำเนี่ยหรืองานอะไรอิสระที่เราทำเนี่ย ทำมันเหมือนงานประจำนั่นแหละ แค่ว่าเรามาทำในสิ่งที่เรา รักกับมัน ใช่ไหมก็ผลลัพธ์มันก็คงจะออกมาดีแน่นอน ถามว่าถ้าสุดท้ายท้ายสุด ทำมันแล้วหลายเดือนแล้วและทำประจำแล้วกะเกิดผลลัพธ์มันไม่ได้อะ ทำยังไง อันนี้ก็ต้องยอมรับโดยตรง ในเมื่อมันไม่ work เรา แล้วเงินกำลังจะหมดหรือกำลังจะไม่เหลือ ก็ต้องถอยความเป็น art ของเราหน่อย นะครับอย่างน้อยๆลองกลับไปหางานประจำและกลับไปคราวนี้ วางแผนให้ดี เก็บเงินสำรองให้ดี เตรียมพร้อม วันหน้าค่อยมาลุยใหม่ๆ แต่ในระหว่างกลับไปทำงานประจำก็สามารถทำได้นะไองานเสริมที่คุณลองมาพิจารณาก่อนไองานเสริมคุณอะกลับไปทำงานประจำมาทำงานเสริมควบคู่ได้หรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้ทุ่มพลังเท่ากับ ตอนทำงานเสริมเดี่ยวๆหรอก แต่มันก็คงจะไปควบคู่กันได้อะแล้วก็ทำไปด้วยไม่ทิ้งมันนะทำมันไปด้วย นะครับวันหนึ่งงานเสริม มันให้รายได้จริงๆจังๆคุณอาจจะออกมาก็ไม่เสียหายมันไม่เสียเวลาไม่มีอะไรเสียเวลาเปล่า มันต่าง มีจังหวะและโอกาสของมันนะแต่ขอให้ทำมันเต็มที่ละกันนะครับฝากเอาไว้ นะครับขอขอบคุณด้วยนะสามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ของคุณแชร์ความคิดความเห็นเห็นด้วยเห็นต่าง ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ